คุณรู้ไหมทำไม R Series ถึงเป็น แอล อี ดี ระดับพรีเมียม เพราะว่า แอล อี ดี ต้องไม่ได้มีดีแค่กำลังวัตต์ เพราะต่อให้กำลังวัตต์สูงล้นฟ้า แต่ถ้า สาม อย่างนี้ไม่ได้ ก็จะไม่ได้ช่วยให้ไฟหน้าของคุณสว่าง ชัดเจนอย่างที่ควรจะเป็น อย่างแรกเลยคือวัสดุที่ดีของหลอดจะต้องเหมาะสมกับกำลังวัตต์ของหลอดครับ รองรับกับรถทุกรุ่นในประเทศไทย รวมถึงโคมที่หลากหลายแบบนะครับ และที่สำคัญคือต้องใช้งานได้จริง เพราะ จี พี เอ็น อี R Series วัสดุเป็นอลูมิเนียมอลลอยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกรดเดียวกับที่ทำชิ้นส่วนต่างๆ ภายในอากาศยาน ของเรามีเอกสิทธิ์ที่จดสิทธิบัตรแต่เพียงผู้เดียวในเรื่องของการออกแบบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของเส้น cut off ที่จะไม่ฟุ้งไม่แยงตา และช่วยในการขับขี่บนท้องถนนได้ดี และยังมีนะครับท่อระบายความร้อนแบบคู่นะครับเขาเรียกว่า Double Liquid Cooling Tube นะครับ ตัวนี้จะช่วยนะครับระบายความร้อนจาก แอล อี ดี นะครับให้มีประสิทธิภาพและรวดเร็วทำให้หลอดไฟไม่ร้อนเกินในขณะใช้งานนะครับ แถมยังยืดอายุการใช้งาน และจะช่วยในเรื่องการป้องกันความเสียหายนะครับจากความร้อนที่สะสม และอีกหนึ่งสิ่งสำคัญนะครับที่ให้มาตัวนี้เลยเขาเรียกว่า Copper Substrate Board นะครับซึ่งเป็นตัวนำความร้อนจากชิป แอล อี ดี ของเรานะครับ ตัวนี้จะโอนย้ายไปยังระบบระบายความร้อนได้ดียิ่งขึ้น ส่งผลให้ตัวหลอด แอล อี ดี ของเรามีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากขึ้น จะช่วยรักษาประสิทธิภาพของแสงไว้ได้อย่างดีครับ สรุปเลยนะครับหลอด แอล อี ดี จี พี เอ็น อี รุ่น R Series ของเราหนึ่งเลยวัสดุนะครับเป็นอลูมิเนียมอลลอยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองเลยนะครับตัวนี้เป็นท่อระบายความร้อนแบบคู่นะครับ และสามนะครับตัวนี้จะมีแผ่นทองแดงนะครับ เพื่อความทนทานยืดอายุการใช้งานและระบายความร้อนได้ดีทำให้แสงสว่างเสถียรและมีอายุการใช้งานที่ยาวนานมากยิ่งขึ้นครับหลอด แอล อี ดี ในท้องตลาดมีมากมายหลายเกรด แล้วทำไมเทคโนโลยี จี พี เอ็น อี R Series ถึงได้เป็น number one ของหลอด แอล อี ดี เพราะว่าสิ่งที่อยู่ในตัวหลอดจะมีมากกว่าความสว่างนะครับหนึ่งเลย Intelligent พี ซี บี Board มีหน้าที่หลักในการควบคุมจัดการกระแสไฟ เพื่อให้หลอดไฟทำงานได้อย่างเสถียรและปลอดภัย ช่วยป้องกันการเกิดความร้อนสะสมเกินไป ปรับกระแสไฟให้เหมาะสม ลดการใช้พลังงาน นอกจากนี้ยังช่วยให้แสงสว่างที่ออกมามีความคงที่ และประสิทธิภาพสูงสุด ระบบ แคนบัส ในหลอด แอล อี ดี จี พี เอ็น อี ตัวนี้จะช่วยป้องกันในเรื่องของไฟโชว์หน้าปัดรถ โดยเฉพาะในรถยนต์รุ่นใหม่ที่มีระบบตรวจสอบไฟอัตโนมัติ เมื่อหลอดไฟถูกเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ที่ใช้พลังงานน้อยกว่าหลอดเดิม ระบบอาจจะตรวจจับมีกระแสไฟที่ไม่เพียงพอ และไฟเตือน ระบบ แคนบัส จะมาช่วยแก้ปัญหานี้ โดยการปรับกระแสไฟให้เหมาะสม ทำให้ไม่มีไฟเตือนผิดปกติขึ้นบนหน้าปัด ซี เอส พี แอล อี ดี Chip ตัวนี้ถูกออกแบบมาใช้กับหลอด แอล อี ดี จี พี เอ็น อี ซึ่งจะมีขนาดเล็กและบางมาก ทำให้ ซี เอส พี แอล อี ดี สามารถนำแสงออกมาได้มากขึ้น โดยไม่เกิดความร้อนสะสมมากเกินไป โครงสร้างแบบ Flip Chip แอล อี ดี Architecture เป็นภาพโครงสร้างของ แอล อี ดี ที่ใช้เทคโนโลยี Flip Chip ซึ่งเป็นการจัดเรียงชิป แอล อี ดี โดยให้ส่วนด้านหน้าคว่ำลง ซึ่งช่วยระบายความร้อนได้ดี และให้แสงสว่างที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น องค์ประกอบของ Flip Chip แอล อี ดี Phosphor Film ชั้นเคลือบฟอสฟอรัสที่ช่วยในการเปลี่ยนแสงจากชิป แอล อี ดี ให้เป็นแสงที่มองเห็นได้ Sapphire Substrate ชั้นฐานที่ทำจาก Sapphire ซึ่งเป็นวัสดุที่ช่วยเพิ่มความทนทาน และการระบายความร้อน แกลเลียมไนไตรที่ทำหน้าที่ในการช่วยเปล่งแสงและเพิ่มประสิทธิภาพ Active Layer ชั้นที่ทำหน้าที่เป็นแหล่งกำเนิดการเปล่งแสง Solder Bump จุดบักกลีที่ใช้ยึดส่วนประกอบต่างๆของ แอล อี ดี เข้าด้วยกัน นี่คือโครงสร้างชิป แอล อี ดี จาก จี พี เอ็น อี R Series เรียกได้ว่าได้ระดับ A Class แตกต่างจากชิป แอล อี ดี ทั่วไปตามท้องตลาด ใช้งานไม่ได้นาน แสง drop ในขณะใช้งาน และเสียหายได้ง่ายกว่าชิป แอล อี ดี จี พี เอ็น อี ครับทำไมถึงกล้ารับประกันนาน เพราะเรามั่นใจในคุณภาพของสินค้า จนทำให้ลูกค้าของเรามั่นใจในเรื่องอายุการใช้งาน หากสินค้ามีปัญหาเราเปลี่ยนใหม่ให้เลย และที่สำคัญ service กับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศ เราคือเจ้าที่ให้การรับประกันยาวนานสูงสุดในตลาด แอล อี ดี จี พี เอ็น อี แอล อี ดี R Series The Number One of Premium แอล อี ดี.